เบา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 ว้ายคว่ำเลยเออ
True Smart Series ให้ชีวิตคุณล้ำและเร็วกว่าเดิมถึง สี่ เท่า หน้าจอใหญ่คมชัดกว่าด้วยเทคโนโลยี โอ จี เอส บนที่สุดเครือข่าย สามจี จาก TrueMove H ให้คุณชม True Vision Anywhere ได้ทุกที่ เหนือกว่าด้วยดีไซน์สุดหรูบางเฉียบ เปลี่ยนโลกของคุณให้ล้ำกว่าใคร ได้ที่ True Shop เซเว่น อีเลฟเว่น และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้
สี่จี แรงสุด ชีวิตก็ไปได้สุดกว่า TrueMove Edge ผู้ให้บริการ สี่จี รายแรก ที่ให้คุณเล่นเน็ตบนมือถือได้เร็วแรงที่สุด บนเครือข่ายที่ใหญ่ และครอบคลุมที่สุดในไทย ไม่ใช่เพียงเท่านี้ หรือเพียงเท่านี้ แต่ สี่จี ของเราครอบคลุมกว่า และขยายสัญญาณอย่างต่อเนื่อง ให้ครอบคลุมกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเมษายนนี้ TrueMove Edge สี่จี ครอบคลุมมากที่สุดในไทย เครือข่ายที่หนึ่งในใจคุณ
ว้าวว้าวทุกคน ผมชื่อวับซี่
Wubbzy lives in a tree, he likes to play, play, play. He's got a bendy tail and he likes it that way. Wow, wow, Wubbzy, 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 wow, wow. Widget is his friend, she likes to build. She hammers and she saws and her toolbox is filled. Wow, wow, Wubbzy, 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 wow, wow. Walden is their friend, he's really smart. He knows about science and books and art. Wow, wow, Wubbzy, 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 wow, wow. Wubbzy and Widget and Walden are friends. Wow, wow, Wubbzy, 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 wow, wow. And when they are together, the fun never ends. Wow, wow, Wubbzy, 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 wow, wow. Wow, wow. Wow, wow, wow. Wow.
ว้าวว้าววับซี่ตอนประแจไขหายไปไหน
ว้าว ฉันรอไม่ไหวกับการแข่งขันก่อสร้างแล้ววอลเดน
ใช่ใช่ใช่ การแข่งขันในปีนี้แน่ใจได้เลยว่าต้องเป็นปีที่ดีที่สุดปีหนึ่ง
ฉันพนันได้ว่าวิเจตชนะคราวนี้ เธอเป็นคนสร้างที่ดีที่สุดในวัสเบิร์ก
แน่นอนอยู่แล้ว
ว้าวว้าววิเจต
เป็นไงเพื่อนๆ
เราอยากขอให้เธอโชคดีกับการแข่งก่อสร้างวันนี้
โอ้ขอบคุณเพื่อนตัวน้อย ตราบใดที่ฉันมีประแจไขนำโชค ฉันจะไม่เป็นไร
ประแจไขอะไรเหรอ
อ๋อประแจไขของฉันอยู่ไหน โอ้ประแจไขนำโชคของฉันหาย ฉันต้องหามัน
ใจเย็นวิเจต
ฉันจะทำยังไงดี
บางทีเธอจะชนะการแข่งขันโดยไม่มีประแจไขนำโชคก็ได้
ไม่ไม่ไม่ทำไม่ได้เพื่อนตัวน้อยฉันต้องการมัน
ถ้างั้นเราจะต้องตามรอยเท้าของเธอเพื่อหาทางว่าเธอไปทิ้งประแจไขไว้ที่ไหน
แจ๋วเลยวอลเดน
เธอไปไหนมาวันนี้วิเจต
โอ้ขอคิดก่อนนะ อย่างแรกที่ฉันทำวันนี้คือซ่อมหลังคาของคุณนายซัมโบนี่
ฉันเดาว่าประแจไขนำโชคของเธออยู่ที่นั่น
ไปบ้านคุณนายซัมโบนี่
นั่นไงบันไดของฉัน ไปกัน
เดี๋ยววิเจต ดูสิ
โอ้ไม่ นกเบอร์ดี้สร้างรังของมันตรงบันไดไม่มีทางที่เราจะผ่านมันไปได้
แต่เราต้องขึ้นไปบนหลังคาเพื่อดูว่าประแจไขอยู่บนนั้นไหม
ไม่มีปัญหา แอนเอน
นั่นอะไรนะวิเจต
มันเป็นสุดยอดบันไดรุ่น สามพัน ดูนะ มาเลย โอ้ในที่สุด ประแจไขนำโชคของฉันน่าจะอยู่ตรง นี้
อ่าฉันไม่เห็นประแจไขของเธอ
โอ้ไม่ มันไปไหน ประแจไขที่ไม่เหมือนใคร เธอไม่สามารถหาซื้อได้ โอ้ มันจะอยู่ไหนได้ ให้ตาย ฉันต้องทิ้งมันไว้ที่อื่น
เธอทำอะไรหลังจากนี้วิเจต
โอ้ ฉันจำได้ ฉันไปที่ร้านอุปกรณ์เพื่อดูค้อนแวมเมอร์ใหม่ที่โชว์อยู่
ไปร้านขายอุปกรณ์
มันอยู่ตรงนี้ โอ้ไม่ มันต้องอยู่สักที่ใต้กองค้อนแวมเมอร์
นี่จะดูเหมือนงมเข็มในมหาสมุทร
หรือประแจไขอยู่ในกองค้อนแวมเมอร์
ไม่มีปัญหา แอนเอ็น
อะไรอ่ะ
นี่คือสุดยอดที่กรองรุ่น สามพัน มันจะกรองผ่านค้อนพวกนั้นให้เรา
ว้าว
ว้าว
ไม่มีประแจไขนำโชคที่นี่
ไม่มีประแจไขนำโชคที่นี่ เออเออ ได้ยินนั่นไหม การแข่งขันก่อสร้างกำลังจะเริ่มเร็วๆนี้
โอ้ฉันไม่มีวันชนะโดยไม่มีประแจนำโชค
คิดวิเจต เธอทำอะไรหลังจากเธอไปร้านขายอุปกรณ์
ฉันจำได้ฉันซ่อมเตียงสะพานเหนือลำธารวาสเบิร์ก
อ่าฮะไปลำธารกัน
มันเคยอยู่ตรงนี้
ฉันไม่เห็นมัน
โอ้บางทีตอนที่ฉันทำงานบนสะพานประแจไขนำโชคหล่นลงไปในลำธาร
เออ
เราไม่มีเวลาตรวจทั้งลำธารนะ
ไม่มีปัญหา
เธอจะทำอะไรคราวนี้
ฉันเดาไม่ถูกหรอก
เอ็นเอ ฉันขอเสนอเครื่องช่วยดำน้ำรุ่น สามพัน
เครื่องช่วยดำน้ำรุ่น สามพัน คืออะไร
เครื่องช่วยดำน้ำรุ่น สามพัน จะค้นหาใต้น้ำให้เรา
ว้าววิเจตนั่นเจ๋งเป้ง
เริ่มได้เลย
ว้าวเครื่องช่วยดำน้ำเจอของมากมาย
ใช่ มาดูว่ามันพบประแจไขนำโชคของฉันไหม
ไหนดูสิเรามีกระป๋อง บูทเก่า และอะไรเนี่ยบอลคิกตี้คิก
<laughs> มันไปอยู่นั่นเอง <laughs>
อืมแต่ไม่มีประแจไขนำโชคในนี้วิเจต
โอ้ ฉันจะไม่ชนะการแข่งขันก่อสร้างที่นี้
เราเสียใจที่หามันไม่พบนะวิเจต
เราจะเจอแน่นะ
เฮ้ยวิเจตเครื่องช่วยดำน้ำนั่นเยี่ยมมาก
เออขอบคุณนะวับสเตอร์
รู้ไหมเธอไม่จำเป็นต้องมีประแจไขนำโชคเพื่อสร้างสิ่งนั้น
เธอพูดถูกวับซี่วิเจตไม่ต้องใช้ประแจไขนำโชคเพื่อสร้างนั่นหรอกหรือเครื่องกรองรุ่น สามพัน
หรือแม้แต่สุดยอดบันไดรุ่น สามพัน
บางทีที่สุดแล้วเธออาจไม่ต้องการประแจนำโชคเลยวิเจต
คิดงั้นเหรอ
แน่อยู่แล้วเธอเป็นคนสร้างที่ดีที่สุดในวัสเซอร์เบิร์ก
เฮ้ยพวกนายพูดถูกฉันชนะการแข่งขันได้แม้จะไม่มีประแจไขนำโชคของฉัน
เว้
แต่เราต้องรีบแล้วการแข่งขันก่อสร้างกำลังจะเริ่ม
ไปที่แข่งขัน
ทีนี้มาดูของที่เข้ามาในการแข่งขันก่อสร้างปีนี้นะครับ
เย้
บับเบิ้ลทรอนโดยฮักกี้ ของเชฟเฟตคือเบลเอ็ด และคิปบอทโดยบักกี้เลโอ ที่เข้ามาสุดท้ายคือซูเปอร์เซิร์ชเชอร์รุ่น สามพัน สร้างโดยวิเจ็ต
เอ็น Super Searcher รุ่น สามพัน จะช่วยใครๆหาอะไรก็ได้ที่หายไป ฉันจะสาธิตให้ดู อ่าฮะ มันเจอบางอย่าง โอ้ โอ้ ใช่เหรอ โอ้
ประแจไขนำโชคของเธอ
<laughs> จะรู้ได้ไง <laughs> มันอยู่ในกระเป๋าฉันมาตลอด
และผู้ชนะรางวัลที่หนึ่งปีนี้คือ วิเจ็ต ดีใจด้วยดีใจด้วย เอ๊ะอ้าว แล้วนี่เออฉันวางรางวัลไว้ที่ไหนเนี่ย มันเคยอยู่ตรงนี้เนี่ย
ไม่มีปัญหา
ว้าวว้าวทุกคน วันนี้ฉันจะเล่นสาดน้ำกับวิดเจ็ต โอ้วิดเจ็ต เสร็จฉัน
โอ้ whoopsie เสร็จฉัน
โอ้วิจิต
โอ้ฉันไม่หลงกลอีกแล้ว
เสร็จฉัน <laughs> เธอไม่มีทางได้ตัวฉัน
โอ้เว็บซี
โอ้โอ้
ไม่น่าเป็นงั้นแฮะ
ว้าว